ไอ้คันที่ขโมยนี่
เฮ้ยคันนี้ขโมย
คันนี้ขโมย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 เอาเดี๋ยวช่วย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 ตำรวจถอยไปเร็วเร็วเร็วตามมา
ไอ้เหี้ยนี่ขี้ขโมยของเราไอ้เกียร์
ไอ้เหี้ยนี่ขโมยของ
เล่นเรา ไอ้เหี้ยเด็กเกียร์ เฮ้ย
ตำรวจแซงได้แซงเลยแซงได้แซงเลยแซงเลย
แซงเลย
แซงเลยแซงเลยครับตำรวจมาขโมยรถกูคันนี้รถกู ไอเรื่องมึงรีบขึ้นไปนี่เลยนะเว้ยไปเตะมันอะ
รู้เรื่องเพื่อนให้ถึงมันก่อนตอนเนี้ยไอ้เหี้ยให้ถึงมันก่อนอะ เออ ไอ้เหี้ยขโมยรถกูเหรอไอ้ซ่า
ไอ้เหี้ยมึงขโมยรถกูได้ไงมึงเจอรถกูได้ไงไอ้เหี้ยมึงเจอรถกูได้ไงปาด ไม่ใช่แล้วมึงอะ
มึงขโมยรถกูไหมเฮ้ยน้ำมันจะหมดหรือปะน้ำมันมันจะหมดน้ำมันจะหมดน้ำมันมันจะหมด น้ำมันมันจะหมด เดี๋ยวมันจะหมด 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 ไอ้สัตว์นี่จีเส้นนะสัตว์
อุ้ยเหี้ยเอาหายไอ้เรื่องทำไร
ไม่กูจะลงไปกระทืบมัน
ไม่ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยน้ำมันมันหมดน้ำมันมัน
มึงกระทืบมันดิเรื่อง กูเอง
ไอ้
เรื่อง
เหี้ยมึงเอาน้ำมันกูไปใช่ป่ะ
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
มึงเอารถกูไปใช่ป่ะมึงแย่งของเล่นกูใช่ป่ะ
เออเล่นเรื่องของเล่นกันได้ไงวะ
ไอ้บูทเฮียอะไรไอ้สัตว์โดนเพื่อนกูนี่
เฮ้ยตัวนี้อุ้มไปเลย
ไม่มีบูไม่มีบูไม่มีบูตัวนี้
เฮ้ยไอเรื่องไปซ่อมนี่ไอเรื่องขับรถกูไป
เอามาพี่เอามาจะเอาไปเร็ว
ไปดิไปไอเรื่องเอารถกูคืนไอเหี้ยรถกู
ไอ้เหี้ยขโมย
ไอเหี้ยรถกู เหี้ยเนี่ยอย่าไอเรื่องลงสิ ไอเหี้ยดิไม่ต้องเติมมัน
กูรู้แล้วของมึงกูก็มีน้ำมันกูเติมให้อีกถัง
มึงเอาก่อนละ
เฮ้ยน้ำมันกูหายอ่ะ
อุ้ย
น้ำมันกูอยู่
เอาไง
เฮ้ยกูเติมเองเดี๋ยวกูเติมให้ก่อน
เร็วๆดิ
เดี๋ยวนะ โง่เหี้ยไม่ยอมเติม
กูได้แล้วกูคืนแล้วไอ้เหี้ย ไอ้พวกเหี้ย
ไม่แต่กูว่าแก๊งมันแก๊งไอ้สีดำไม่น่าเจอน่าจะเป็นแก๊งสีเงินปะ ว่าเพื่อน
ไอ้เรื่องขับรถกูกลับไปดิ
รัดเข็มขัด
เอารถกูคืนมาไอ้เหี้ย ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งเหี้ยเนาะ รถกูไอ้เหี้ย ไอ้เฮียนี่เฮียนะครับขโมยรถกูครับ เออเฮียรถกูเลยเนี่ยรถกู รถมันเลือกคนว่าไอ้สัตว์เออถูก จำไว้รถมันเลือกคน อะไรตำรวจมาทำอะไร
ขอศพคืนครับ ศพตำรวจนะครับ
กูได้รถกูคืนแล้ว
คุยกันได้อยู่แล้วตำรวจ
กูรุดเหรอ
ขโมยรถตำรวจทำไมครับจอด
เรื่องหน่อยเดี๋ยวกูจะซ่อม เฮ้ยมึงอย่ายิงกูยิงกูทำเฮียอะไรเนี่ยเรื่อง
เฮ้ยพี่มี
เดี๋ยวมึงก็โดนใช้บัคไอ้เรื่อง
เอ้า
พี่มี taser ได้ไงอ่ะ
จอดครับ อะไรนะมันบังมาเนี่ยจะให้นายให้นาย
สัตว์กูได้รถกูคืนแล้วไอ้เฮีย
เรื่องเอาไปแกล้งพี่เฉินเดียวไปแกล้งพี่เฉินเดียวนี่ดิ
พี่ยาโดน
โดนอย่า เกียร์ล็อกรถด้วย
นั่ง
ล็อกแล้วลองไปขึ้นดิ
ข้างล่าง
ลองไปขึ้นดิ
ได้ป่ะได้ป่ะมานั่งเนียนสักคนได้ป่ะ
ไอ้เรื่องมาเราได้รถเราคืนละไอ้เรื่อง
รัด
คันนี้เลยเนี่ยคันนี้เลยมึงดูดิคันนี้เลยรถเราอ่ะเพื่อน ถูกปะ
ก่อนซื้อถังน้ำมันก่อน
เออมามึงใช่ป่ะคันนี้ป่ะรถเราอ่ะ
ใช่ ที่มึงบอกว่าการแต่งรถอะไรของอันเนี้ย กูจำได้ที่มึงด่าตำรวจเขาอะใช่ป่ะเพื่อน
เออ
เฮ้ยมึงไล่กวดได้เลยนะ เฮ้ยมันไม่น่ามีบูป่ะตรงนั้นอะ
ไม่มี
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
เรื่องซื้อน้ำมันยังอ่ะ
รัดเข็มขัด
ยังเพื่อน เฮ้ยอันนี้สมองเสื่อม แล้วอีกเนี่ย
มึงก็ถ้าเอาไปแอบอีกแล้วมันเอาไปอีกอ่ะ
เฮ้ยกูว่ามึงแอบใกล้ๆก็ได้นะเกียร์
กูไม่แอบหรอก ให้เขาคุยไปก่อนไอ้เรื่อง เดี๋ยวมันล็อกรถไอ้เรื่อง
เออ ดูแล้ว
มึงก็แอบมันเจออีกนี่ทำไงวะ
มันก็ควรไม่น่าเจอแล้วเปล่าวะเพื่อน
มันน่าจะต้องสำนึกปะ ชีวิตมันต้องสำนึกบ้างนะเว้ยจริงไอ้เรื่องมึงว่าไง
ไม่แต่เขาอาจจะแบบเอ้ยเจอพอดีหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ไง
เหรอ
ล่ะ
เมื่อกี้มันอะขับเข้าเมืองใช่ปะแต่ว่ามันเข้าเมืองไปแล้วเว้ยไอ้เรื่อง
ได้เพื่อนไปเลยชิว
อ่ะ มึงจะตำรวจน้ำดีนะเว้ยฝากปีนปานตรงนี้ หนึ่งชาร์จแบตก่อน
เกียร์ ใช่มึงป่ะเนี่ย เนี่ยเขาไอ้นี่อยู่เนี่ยหัวกระเตงเขาไอ้นี่สาวรวมตัวแฉพฤติกรรมหนุ่ม FiveM อดีตชื่อดังใช่มึงป่ะเนี่ย
ไม่น่าใช่กูเลย ทำไมวะ
สดอยู่เลยอ่ะ
เขาอดีตชื่อดังไม่ใช่กูกูดังอยู่
อ๋อ
เออกูยังดังอยู่ ทำไมวะมีอะไรวะ
ไม่รู้เนี่ยเขาแฉกันอยู่เนี่ยตอนนี้
ง่ายกว่าว่าเคลียร์ง่ายกว่าแล้วคุณตำรวจจะเอากี่คนก็ว่ามาเลยครับแล้วก็โอนมาฮัลโหลว่าก๊อต
ลุงบอกว่า
ข้างบนมีกี่
เขาจะเอาหัวละ50,000อ่ะ
คน
เขาเปลี่ยนใจอ่ะ
แบบนี้ดีกว่าครับผมว่าไม่สุดท้ายเอารถคุณตำรวจมาคุณตำรวจก็ต้องฝ่ามาเอาคืนอยู่แล้วผมว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเป็นอย่างนี้ดีกว่าแล้วคุณตำรวจฝ่ามาเอาอยู่แล้วครับคุณตำรวจโถมอีกทั้งหมดอีก20คนมาโถมอีกรอบผมก็ต้องตีใหม่อีกผมเปลืองของเข้าไปอีกตู้ผมไม่เอารถคุณตำรวจแล้วก็ปล่อยหลุดตามหลุดไปดีกว่าแล้วก็เป็นหัวละ50,000ดีกว่าครับผมว่าแฟร์กว่าเพราะสุดท้ายผมกลับมาผมโดนคุณตำรวจจับอยู่แล้วขับออกไปโดนจับก็เสียค่าปรับอยู่ดีมันก็วนกลับไปหาคุณตำรวจอยู่ดี เพราะแบบนี้คุ้มกว่า หัวละ50,000ครับคุณตำรวจจะเอากี่คนบอกได้เลย
เดี๋ยว
เอาลงมาแล้วก็ชุบให้เลย
ปรึกษา กันก่อนครับ
ข้างบนมีกี่คนเหรอครับ แล้วก็เอาศพหมอด้วยครับ
15 16 คน
16ใช่ไหมครับ
ประมาณ16คนลุงรวมศพหมอด้วย พอไหมลุง
800,000
ไม่ถามว่าเงินนะพอไหม
น่าจะพอนะเงินตำรวจไม่จะมี
ตลก
ยังอารมณ์ขันอยู่
ตลกแดง ลุงไหนอันนี้ลุงไหนครับเนี่ยลุงชื่ออะไรครับ คุณตำรวจอันนี้ลุง
ลุงอะไร
ลุงหงอกครับชื่อลุงหงอก
ลุงเลิงมาคุยไป
มี16คนใช่ไหมครับ
ไม่16ครับมีตั้งเวลาอีก3เป็น19
เป็น19ลุง19
นับได้ทีละคนเลยครับตอนเวลาคืนให้นับทีละคนได้เลย
ลุงมาคุยไหมเขาจะคุยกับลุงอ่ะ
ไม่ผมคุยกับคุณนี่แหละไม่ต้องรอลุงมา
ไม่ต้องลุงครับเสียเวลา
เอ้าไอ้เหี้ยมีลุงมีนี่สอง
ผมเบื่อคุยกับลุงแล้วพอแล้ว
เป็น3แล้วทำไมตำรวจมี20วะ
ขอคุยกับวัยรุ่นบ้างเบื่อลุงแล้ว
ลุงถามว่าศพละ20,000ได้ไหมครับตังค์ไม่พอ
ได้ครับ50,000ครับ
ลุงตังค์พอไหมลุง ศพละ50,000อ่ะ
จ่ายก่อนครับ นับประเดี๋ยวศพได้เลยครับ กระเป๋า369ครับ
ครับกระเป๋า369
369ครับ
ฮะ
เรื่องก็รถ
เฮ้ยมึงไปไวบูดได้ปะมันอยู่ไวบูดไงมันรวมตัวไวบูดอ่ะ
ไปบูดคืออะไรวะ
ไวบูดอ่ะป้ายไวบูดอ่ะ
ไปบูดตรงไหนอ่ะ
เออ
ป้ายไวบูดอยู่ตรงไหนอ่ะ
โคตรแรงไอ้เหี้ย พี่ลองกับผมปะผมว่าพอๆกันเลยอ่ะ
อืม
ไปเดี๋ยวทางตรงมา
ไม่เอา
เฮ้ยรถข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าพวกมัน
เฮ้ยพวกมัน
เฮ้ยพวกมันพวกมันพวกมัน
ไปไหนจ๊ะ
ไปไหนสุดสวย
เฮ้ย
ยาฮูตำรวจมาจับตำรวจมาจับตำรวจมาจับแล้วค่ะตำรวจมาจับแล้วค่ะ
เฮ้ยเกียร์ขอทำลายดงได้ป่ะเพื่อน กลับไปได้ลายเป็นทำลายดงแล้วนะ ไป พวก
ตำรวจมาจับค่ะตำรวจมาจับค่ะ
เฮ้ย
ตำรวจมาจับค่ะตำรวจมาจับค่ะ ตำรวจมาจับค่ะอุ้ยเลยว้าวค่ะว้าวค่ะ
อีโวอีโวอีโวขาว
ตำรวจมาจับค่ะ
จัดไปเพื่อน ไปอีกพวกลุย Let's go สัตว์ตาย
ตำรวจมาจับแพ้ตำรวจมาจับแพ้
เอาอีกพวกลุย หมดแล้วหมดแล้ว
ตำรวจมาจับวะ
ได้สิ
ตำรวจมาจับค่ะตำรวจมาจับค่ะ
เขาบอกไม่ต้องไล่บัมมึงไล่บัม
อุ้ยอุ้ยเยอะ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 โคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลย
เฮ้ยเขาจะโถมเข้านะ พี่เขามาแล้วพี่
พี่มาเยอะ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 เลเวลเยอะน่าเลเวลเยอะ
เฮ้ยน่าเลเวลเยอะเพื่อนน่าเลเวลเยอะ
อุ้ยโทษโทษโทษมึงขึ้นมามึงขึ้นมา
กูต้องเตรียมลงไปดักตู้ก่อนเพื่อน
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ รัดเข็มขัด
เออจอ
พี่กำลังเอาผมไปบ้าบนรถด้วยดิพี่ ผมชอบคันพี่ว่ะผมชอบ
พี่เกียร์ไปด้วยพี่
ทันกูบ้าสุดแล้วน้อง ไอ้เหี้ยเรื่องไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นไงบ้าง
มึงจะไปหรือจะลงเร็ว
ไม่กูคิดว่ามันจะเข้า
มันปะเนี่ย
มันนะเว้ยมึงระวังมันนะเว้ย
บัมมันเลยซึมเบ้มันเลย
เอ้ยกูว่าระเบิดดงเลยเกียร์ระเบิดดงไปเลย
พี่เปิดหวอเลย
ระเบิดดงไปเลย
เฮ้ยมึงขายแน่ไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงขายแน่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยมึงไหนต่อยกูบ้าไอ้เหี้ยต่อยกูบ้าไอ้เหี้ยมึงไหนเฮ้ยมึงต่อยกูบ้าเหี้ยแก่มึงต่อยกูป้ามึงต่อยกูป้าต่อยป้าต่อยป้าต่อยป้าเอามึงต่อยป้าเหี้ยบ้ามึงต่อยกูป้าสั่นเหี้ยบ้ามึงต่อยกูป้า ไอ้เหี้ยมึงต่อยกูป้าไอ้เหี้ย
เด็กน้อยพูดไปครับ
เด็กเหี้ยอะไรเหี้ยแก่เหี้ยแก่มึงไอ้แก่ลงอยู่เลยไอ้ควาย เหี้ยแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้ควายมึงจะด่ากูเมื่อไหร่เหี้ยโง่ไอ้สัตว์พอกูด่าจริงก็มีตัวไหนสู้กูหรอกไอ้ควายมีเหี้ยหมาเหี้ยอะไรเหี้ยทุเรศไอ้สัตว์เก่งไม่ใช่หรอ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยถูกข่าวมึงเก่งไม่ใช่หรอไอ้สัตว์
เหี้ยมึงโง่ไอ้สัตว์มันเหี้ย
ทุเรศไอ้ควาย
โดนกูใส่อะเด็กน้อยเหี้ยอะไรมึงมาด่า
เด็กน้อยเหี้ยอะไรมึงอะเป็นแก่แล้วไม่เจ็บกันแล้วหัวไอ้ควาย
เหี้ยแก่
เหี้ยทุเรศไอ้เหี้ย
ไหนเหี้ยเหี้ยแก่
จะชากหนังหัวมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ย
จะกระชากกระโหลกหัวมึงออกมาไอ้สัตว์
มึงอยู่ไหนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแก่โง่ไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหน
แก่ไอ้แก่
อะไร
อะไรไอ้แก่มึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้แก่
ไอ้สัตว์
พูดเลยจะตายหายอยู่แล้วพูดติดขาดแล้ว พูดจะตายอยู่ในควายไอ้แก่ไอ้เหี้ยทุเรศ
เฮ้ยติดแล้วเหรอติดแล้วเหรอ
อะไร
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไร
มึงเอากูลงดิ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรติดแล้วเป็นเหี้ยอะไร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 รถกูพังเปล่ารถกูพังเปล่าแอมมึงบ้าอะไรเหี้ยมึงบ้าอะไรมึงบ้า มึงบ้าไอ้เหี้ยมึงแกล้งบ้าไอ้ควายเหี้ยปัญญาอ่อน เหี้ยอะไรมึงแกล้งบ้าเหรอไอ้ควายฮะมึงแกล้งบ้าเหรอไอ้ตายเหี้ยทุเรศ
เหี้ยแกล้งบ้าโง่ไอ้เหี้ย
แกล้งบ้าเหี้ยอะไรมึงนี่ทุเรศ
ชนดิ
เหี้ย
ชนดิ
สภาพเบียร์ตะกี้แกยังไม่กล้าเข้าเลเบลเลยควาย
เหี้ยมีกี่แก๊งเลเบลยังไม่กล้าเข้าเลยโง่ ไอ้เหี้ยแก่
ก็พวกโง่ไงก็ไอ้พวกโง่แกงมึงลงไงควาย เหี้ยทุเรศ
เหี้ย
แกงมึงลงไงควายเหี้ยโง่
เขาเคสครับเขาเคส
เหี้ยแก่มัน
กูไม่ได้ถามกูถามเปล่ากูถามเปล่ากูได้ถามเปล่าว่าเราแค้นกูถามเปล่ากูถามกูได้ถามไอ้สัตว์
พูดมาอ่ะเหี้ยเด็กน้อยพูดมาอ่ะ
อะไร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 พูดเหี้ยอะไรเหี้ยแก่
อะไรสัตว์
แต่กูเตะแม่งหรอกไอ้สัตว์
โจเดี๋ยวเจ็บคอ
เหี้ยทุเรศถ้าพี่กูไปห้ามนะไอ้สัตว์
พี่กูไม่ห้ามเสียงเว้ย
ชิลชิลชิล
รถจะพังอ่ะรถจะพังอ่ะรถจะพังอ่ะไปซ่อมดิรอยเหี้ยเลย
พี่อย่าเข้าไปบ่อยนะ
ฮะ
อย่าเข้าไปบ่อยอย่าเข้าไปบ่อยเก็บเสียงไว้ เข้าไปอะไรเงี้ยไม่ได้
กูบอกแล้วมันไหมมันไหมมันไหมกูบอกแล้วมันรถกูมันมึงเชื่อกูยัง
แหมเห็นรถติดไอ้เหี้ยแอมเสียงดังเลยนะ
ลง
แม่งรออยู่อ่ะคือแม่งรอเราเลยอ่ะพี่
เลยมันรอมึงเลย
เฮ้ยพี่ชิมไม่ลงรถหรอ
ชิปต้องลง ไปต่อ
เฮ้ยมันจะเข้าแล้วพี่
เฮ้ยเหมือนมันมาแล้วนะเกียร์ มันบีบแต่
เสียงบีบแต่เสียงบีบแต่มันบีบแต่เรียกขบวนวิ่งเริ่ม
มันมา
โอ้มันมา
เฮ้ยควายควาย
ควายมาดิเฮียโง่
เฮ้ยฟังแอมฟังแอมฟังแอมไอแอมจะพามึงชิบหายแอมจะพามึงชิบหาย
ลงก่อนนะ
ผมลงนะผมลงนะ
ลง
เฮ้ยมันมาใส่เพื่อนข้างหน้าเฮ้ย
ข้างล่างโดนหลบดิหลบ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 ข้างล่างโดน
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ